ดีจ้าตัวเอง <laughs> วันนี้นะครับผมจะมาสอนภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการพูดว่าอย่ายุ่ง อย่าเสือกเรื่องของฉัน เราสามารถพูดได้อย่างไร ผมจะมาให้นะครับภาษาอังกฤษคำศัพท์นะครับกิริยาสองคำนะครับที่มีความหมายว่ายุ่งหรือว่าเสือกนะครับคำที่หนึ่งก็คือ snoop snoop คำที่สอง pry pry สองคำนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ควบคู่กับ preposition into into นะครับ ก็จะเป็น snoop into pry into นะครับ แต่ถ้าเราจะมาประยุกต์ใช้ในประโยค เพื่อแสดงความหมายว่าอย่ามายุ่ง อย่ามาเสือก เราสามารถพูดได้แบบนี้นะครับ Don't snoop into my business หรือ Don't pry into my business อย่ามาเสือก อย่ามายุ่งเรื่องของฉันนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองภาษาอังกฤษวันละนิดนะครับ วันละ1นาที เจอกันใหม่ใน EP หน้า See you next time. Bye bye.